เอาละครับสวัสดีครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะหลังจากที่เรา overhaul เสร็จนะฮะ อันนี้เป็น แบริ่งแตกนะครับ มันล็อกเลยนะฮะ ตอนนี้ผมเปลี่ยนไปเรียบร้อยแล้ว แบริ่งทั้งหน้าและหลัง แบริ่งแตกพัดลมไม่ทำงานนะครับ แอร์จึงร้อนนะฮะ อันนี้ผมก็ จะมาดูว่าเราต่อ test หลังจากที่นั่นเรียบร้อยแล้ว overhaul เรียบร้อยแล้ว นี่นะครับ B เป็น line นะครับ เป็น high เราความเร็วสูงและ high แล้วก็เป็นลายด้วยB นะครับ นี่ครับ ความเร็วสูงต่อไปที่ปลั๊กเลยนะครับ ไม่ผ่านอะไร นี่นะฮะ ต่อเป็นไฟเลี้ยง นะครับ นี่ครับ ต่อเข้าปลั๊ก ส่วนอีกเส้นหนึ่งก็คือ เส้นสีขาวนะครับ เป็น common ใช้ร่วมกับเป็น neutral นะครับ เป็น common ระหว่าง capacitor นะครับ เนี่ย capacitor จะต่อระหว่างสีขาวกับสีน้ำตาลนะครับเนี่ยตรงนี้เป็นสัญลักษณ์ capacitor เรามาดู capacitor กี่ไมโคร capacitor 16 ไมโครฟาราดนะครับอันนี้เราไม่มี 16 ไมโคร ผมจึงใช้ 7.5 2 ตัว มาซีรีส์กัน นะครับ ได้ เราลองเสียบปลั๊กดูว่าหมุนไหม นี่ครับ หลังจากที่เราต่อเสร็จเรียบร้อย overhaul เรียบร้อยมอเตอร์ยังใช้ได้ตามปกติ ถือว่าจบครับ